ครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกุ้งสุธิราชเช่นเคยกับรายการอึ้งทึ่งเสียวครับผมพาคุณผู้ชมมาที่เขาแก่นจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับคุณผู้ชมครับและเรื่องราวที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ มีคนกลุ่มหนึ่งครับ ที่เขามีการแข่งขันวัดฝีมือกันเรียกได้ว่าเป็นระดับแชมป์ประเทศจนถึงแชมป์ทวีปเลยครับคุณผู้ชมและการแข่งขันของเขานี่นะครับคือการลงจากภูเขาครับ ผมได้นัดพวกเขาไว้แล้วครับที่นี่ครับแต่ยังไม่เห็น เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ไปนู่นแล้ว ตามผมมาไปดูกันเร็ว ครับและตอนนี้ผมอยู่กับพี่พัฒน์กับผองเพื่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พี่พัฒน์ครับเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆผ่านหน้าไปคันนี้มันคืออะไรครับ
ครับรถ drift ไทยครับแปลว่าสามล้อ drift ครับ
เป็นสามล้อดิฟ
ครับผม
ลักษณะมันเหมือนกับจักรยาน
ใช่ครับ
แต่ว่ามันไม่มีโซ่ไม่มีไอ้ที่ปั่น
ใช่ครับเราต้องลงเข่าอย่างเดียวครับใช้แรงดิ่งลงจากเข่าอย่างเดียวครับ
ดิ่งลงมาอย่างเดียวเลย
ครับผม
แต่ว่าขนาดมันแบบว่า
มัน
ต่ำๆอันนี้เราสร้างกันเองป่ะครับ
ใช่ครับมันจะต่ำ สร้างกันเองครับ
สร้างกันเองเลย
ใช่ครับ
แล้วก็สังเกตดูที่ล้อยางนะครับอันนี้มันเป็นอะไรครับ
ครับ เป็น PVC ครับเพื่อไว้ดิฟ
เป็น PVC
ใช่ครับ
ไม่ใช่ล้อยางธรรมดาครับแล้วก็มันแบ่งเป็นกี่ประเภทครับรถแบบนี้
อ๋อมันก็มีสองประเภทครับแข่งความเร็วกับแข่งดิฟ
รถแข่งแบบนี้มี2ประเภท
ใช่ครับ
ประเภทแรกคือแบบเป็นแบบดริฟ
ล้อฟ้าดิฟครับ
ล้อฟ้าดริฟอันนี้มันจะลื่น
ใช่ครับ ใช่ครับมันจะลื่นครับ
และอีกประเภทหนึ่งคือ
คือล้อ PE ครับมันจะหนึบ
ล้อ PE
เอาไว้ใช้แข่งความเร็วอย่างเดียวครับ
อ๋ออันนี้มันจะหนึบครับมันจะเป็นมันใช้วัสดุคนละแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และนี่ก็คือรถ drift ไทยซึ่งเอาไว้ใช้ในการลงภูเขาด้วยการ drift นั่นเองแหละครับ ซึ่งรถ drift ไทยแบบนี้ก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือล้อสีฟ้าทำจากท่อ PVC มีไว้ใช้ drift และล้อสีดำที่มีความเกาะถนน เอาไว้ใช้แค่ความเร็วนั่นเองแหละครับ
และที่สำคัญผมแปลกใจว่ามันมีการประกวดกันด้วยครับมีแข่ง
มีครับมีการแข่งนะครับมีระดับโลกที่เมืองกาญครับเมื่อปีที่แล้ว
เหรอ
ครับผม
มีระดับโลกด้วย
ครับผมแล้วก็เอเชียครับเพิ่งผ่านมาไม่กี่อาทิตย์นี้เองครับ
อ๋อนี่คือมาจากต่างประเทศก็มาแข่งกันที่นี่
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะเห็นว่าลีลาท่าทางในการเล่นของเขามันเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันโชว์หน่อยนะพี่
ครับผม ได้เลยครับ
เอาละครับ
เต็มที่ครับ
สำหรับการจะเล่น drift ไทยนั้น อย่างแรกก็ต้องขนรถ3ล้อเหล่านี้ ขึ้นไปยังยอดภูเขาเสียก่อนนะครับ เพราะว่าต้องอาศัยแรงที่ดิ่งลงมาจากที่สูง เพื่อให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า และเมื่อเริ่มออกตัวแล้ว รถ drift ไทยก็จะพุ่งทะยานลงมา ที่เหลือก็คือการโชว์ฝีมือลีลา และเทคนิคต่างๆ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นั่นเองแหละครับ
เดี๋ยวพี่พัฒน์จะโชว์อะไรให้ผมดู
อ๋อเป็นทริคที่ คนไม่ค่อยเล่นกันครับคือยกล้อแล้วก็เอาขาชี้แล้วก็ยกล้อหน้าหมุน360ครับหนึ่งรอบ
เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่า วิธีการเล่นทริคของเขาเนี่ยมันจะเด็ดขนาดไหนเอาเลยพี่จัดการโชว์ให้ผมดูเลยครับตอนนี้พี่ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณแล้วครับเขาจะโชว์ทริคท่าแรกให้เราได้ดูกันถ้าพร้อมแล้ว
ครับผม
มาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยกล้อหลังแล้วก็ ยกขาอีกสองข้าง ลงมาครับ ลงมา โอ้ย โอ้โหสุดยอดเรามาดูทริคที่2กันครับ โดยการที่ยกล้อหน้าแล้วก็หมุน360องศาครับตอนนี้พี่ก็พร้อมแล้วครับ พร้อมไหม มาส่งมาแล้วครับ โอ้ยความเร็วนี่เร็วมากครับแล้วดูครับยกล้อ หมุน โอ้โห สุดยอดครับ
ผ่านไปแล้วล่ะครับสำหรับการโชว์การเล่นดริฟไทยแบบ trick หรือการเล่นท่าของพี่พัดหัวหน้าทีม ซึ่งพี่แกบอกว่าท่านี้นั้นหาคนเล่นได้ยาก และไม่ค่อยมีคนเล่นอีกด้วยแหละครับ
สองทริคเมื่อสักครู่นี้แบบลีลาสุดยอดมากพี่
ครับผม
ฝึกนานไหมท่านี้
ประมาณครึ่งปีครับ
ครึ่งปี
ครับผมคิดขึ้นมาเองเลยครับ
คิดมาเองเลย
ครับผมอย่างไอ้ท่ายกล้อก็คือเราเบรกอะช่วงเบรกแล้วฝนมันตกอะครับมันก็เลยเป็นกลายเป็นท่ายกล้อแล้วก็เราก็มาฝึกหมุน360เอาครับ
ก็เลยมาทำให้เป็นท่าขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
และต่อไปจะเป็นการดริฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม drift
ดริฟกับ ที่พี่เล่นทริคเมื่อสักครู่นี่มันต่างกันยังไงครับ
คือ trick ก็คือใช้ท่าทางครับแต่ drift อะเวลาเขาโค้งก็ต้อง drift สไลด์ตามโค้งไปให้สวยงามครับให้ได้ไกลที่สุด
และถึงระดับเป็นแชมป์เลยระดับแชมป์
ครับผมได้แชมป์ ที่มาเลมาครับได้ที่หนึ่งเลยครับ
ได้แชมป์เมื่อไหร่
เดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วเอง
ครับผม
สดๆร้อนๆ
ใช่ครับ
และคนที่ได้แชมป์คือ
น้องเต้ครับ
น้องเต้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเต้เต้อายุเท่าไหร่ครับ
15 ปีครับ
15เล่นมากี่ปีแล้วครับ
เล่น4 ปี4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปีแล้ววันนี้จะมาดริฟให้เราดู
ครับผม
เอาให้เต็มที่เลยนะ
ใช่ครับได้ครับ
เดี๋ยวไปดูน้องเต้ดริฟกันดูครับว่าระดับแชมป์จะเป็นขนาดไหนครับตอนนี้เราขึ้นมาบนยอดเขาแก่นจันทร์แล้วครับคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่าตลอดทางที่เราขึ้นมานี่นะครับเป็นทางคดเคี้ยวตลอดทางเลยระยะจากข้างบนนี้ลงไปข้างล่างนี่กี่กิโลครับพี่
1.5 กิโลเมตรครับ
1.5 กิโลแล้วเดี๋ยวน้องเต้นะครับจะดริฟลงไปตั้งแต่ข้างบนนี้ลงไปเลยนะ
ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้น้องเต้พร้อมไหมครับ เดี๋ยวเราจะนำลงไปครับแล้วน้องเต้ตามลงมาแล้วเราจะได้เห็นว่าเขาดริฟได้สุดยอดแค่ไหนพร้อมไป เอาละครับ ตอนนี้ครับเราสตาร์ทบนยอดเขาเลยครับ เต้ปล่อยตัวลงมาแล้วครับ ด้วยความโอ้ นี่เริ่ม drift แล้วครับเริ่ม drift แล้วครับซ้ายขวา ด้วยความสูงจากยอดเขานี่นะครับมันเป็นความชันมาก ต้องมีความเร็วอย่างสูงเลยครับ แล้วดูครับโหตอนนี้ drift ตามลงมาติดๆครับ เอาละครับเต้โชว์ drift แล้วครับ โอ้โหดูท่า drift อย่างเทพเลยครับโอ้ยจะดูโค้งตรงนี้ครับ โอ้โหโค้งเนี่ยอันตรายมากเป็นโค้งหักศอกครับ ถ้าพลาดขึ้นมานี่ต้องบอกว่าเจ็บตัวหนักแน่ครับเพราะว่ามันเป็นความสูงโอ้มีหมุนด้วย โค้งท้ายๆแล้วครับใกล้ถึงจุดแล้วครับ โอ้ดูครับดูดิฟซ้ายดิฟขวาโอ้ดิฟมันมากโอ้ย สุดยอด โอ้โหเท่มาก เทพมาก สุดยอด
เป็นยังไงกันล่ะครับกับลีลาการดริฟต์ลงจากเขาแก่นจันทร์ระยะทางกว่า 1.5 กิโลเมตรของน้องเต้หนุ่มน้อยที่ไปคว้ารางวัลชนะเลิศประเภทการดริฟต์ที่มาเลเซียมาแล้วแหมต้องบอกว่าช่างดูหวาดเสียวและสวยงามจริงๆต้องบอกว่าถ้าไม่เก่งจริงคำนวณการหมุนองศาการเข้าโค้งผิดหลุดโค้งมาทีโอ้ ไม่อยากจะนึกภาพตามเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เมื่อกี้นี้น้องเต้ดริฟไปแล้วพี่พัฒน์ครับเดี๋ยวเราจะมีโชว์อะไรอีกครับ
ครับผม อ๋อเดี๋ยวจะมีโชว์รุ่น speed ครับการแข่งความเร็วครับ
ใครจะมา speed ให้เราได้ดูครับ
ครับน้องเก่งครับคนนี้ครับผม
น้องเก่งครับ ถ้าน้องเก่งพร้อมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า speed เขาจะเร็วขนาดไหนครับตอนนี้เขาพร้อมแล้วเก่งพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วลุย ไปแล้วครับ นี่ครับเป็นแชมป์ระดับความเร็วครับ ตอนนี้กำลังทำความเร็วครับ โอ้ยนี่ทิ้งตัวเลยครับ ดูครับ นี่นอนมาเลย โอ้โห เร็วมากอะ แล้ว มันเป็นโค้งเลยครับเขาจะต้องแบบ พยายามที่จะ เลี้ยงตัวให้ วิ่งมาตามโค้งครับ โอ้ยนี่โค้งมากโค้งจริงครับ ดูครับ เอาละครับโอ้โหดูหมุน มีหมุนด้วย ครับตอนนี้เป็นช่วงระยะที่ค่อนข้างที่จะแบบ ทางตรงครับ เอามาถึงทางตรงครับปล่อยตัวแล้วครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับ เอาแล้วครับเก่ง ปล่อยรถไหลมาครับ โอ้ยเร็วมาก เฮ้ย เร็วมากครับตอนนี้ถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ ยกล้อโอ้โห
ต้องบอกเลยว่าเป็นการลงเขาที่เร็วมากๆจนไม่น่าเชื่อว่าความเร็วขนาดนี้จะมาจากรถสามล้อคันกระปิ๋วเดียวแบบนี้ <laughs> ว่าแต่ว่ารถมันก็เหมือนเหมือนกันแล้วทำไมน้องเก่งคนนี้ถึงสามารถทำให้มันเร็วได้ขนาดนั้นจะควบคุมมันยังไงไปพูดกับเขากันเลยครับ
เมื่อสักครู่นี้ครับนี่ครับน้องเก่งครับ speed ลงมานี่โหรถผมนี่หนีแทบไม่ทันครับไปแข่งเนี่ยได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
ครับ ได้ที่สาม fast ครับ เป็นแบบ ความเร็วครับ
ความเร็วเลย
ครับ ได้ที่สาม
fast เลย และต้องบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ลงมาตอนทำความเร็วเห็นตอนทางตรงเนี่ยมัน
ครับ ได้ประมาณ70
70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเมื่อสักครู่นี้นะครับและทางมันค่อนข้างที่คดเคี้ยวด้วย
ครับ ครับ
มันจะบังคับยากใช่ไหม
มันขับยากมากครับมันก็ใช้แบบความเคยชินครับ
แล้วเวลาฝนตกทางลื่นนี่มีผลอะไรบ้างไหม
ก็มีผลครับก็ทำให้ลื่นมากครับก็ต้องบังคับยากมากกว่าเดิมครับ
บังคับยากมาเดิมเมื่อกี้นี้มีทั้ง drift มีทั้งทางตรง speed แล้วเหลืออะไรอีกครับ
ครับผม เหลือทริค หมุนอีกอย่างครับ
trick หมุน
ครับผมคือคนนี้หมุนได้เยอะที่สุดในกลุ่มแล้วครับ
แล้วใครจะมาหมุนให้เราดูวันนี้
ครับเดี๋ยวน้องเจครับ
น้องเจครับ
ครับผม
และตอนนี้นะครับน้องเจครับจะโชว์ท่าสุดพิเศษให้พวกเราได้ดูกันครับแล้วตอนนี้น้องเจพร้อมไหมครับ พร้อมปล่อยตัวลงมาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห สุดยอด
และนี่ก็เป็นการเล่นทริคด้วยลีลาสุดพิเศษ ที่ทางพี่พัฒน์เขาได้จัดมาให้เพื่อแฟนๆรายการอึ้งทึ่งเสียวโดยเฉพาะ นั่นก็คือการหมุนแบบ 360 องศา วงกลมแบบโดนัทติดต่อกันกว่า 10 รอบ <laughs> ดูๆแล้วนอกจากจะมึนหัวแล้วนะครับ ยังเสียวจะพลิกคว่ำแทนจริงๆ เดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องเจเจ้าของท่านี้กันนะครับว่าท่าเนี้ยเขาไปได้แต่ใดมา
โอ้ยเดี๋ยวมึนหัว เมื่อกี้เจหมุนไม่กี่รอบครับ
ประมาณ11รอบมั้งครับ
11 รอบมันบังคับยากไหมเวลาหมุนเนี่ย
มันก็ ยากมั้งครับ
ยากใช่ไหมฮะ
ต้องใช้ทักษะ
แต่ว่าเมื่อกี้โหควบคุมได้ดีมากแล้วก็หมุนแบบเร็วมากเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับกีฬาลงเขาของทีม Monkey Drift นะครับการันตีด้วยรางวัลระดับโลกระดับประเทศหลายๆรางวัลที่คุณผู้ชมได้เห็นตรงหน้านี้นะครับต้องบอกว่าเป็นกีฬาแห่งความผาดโผนต้องมีใจรักแล้วก็ต้องมีการฝึกฝนที่ดีครับและวันนี้ผมขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณทีม Monkey Drift ราชบุรีด้วยครับและผมขอการันตีเลยว่าเรื่องนักลงเขาท้ามฤตยูอึ้งทึ่งเสียวเย้ สุดยอด